แรนดอม 1 นาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot กำลังใจจากไพ่ บางคนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะต้องการความเข้มแข็งมากๆเลย คุณอาจจะมีปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ ไพ่อยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณขอให้คุณยอมรับและโอบรับเขาไว้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะต้องได้รับบททดสอบเพื่อผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไป แล้วมันจะช่วยคุณนะคะ ให้คุณฮีลตัวเอง ให้คุณมีความเข้มแข็งมีศักยภาพพอที่จะรับสิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่าที่เหมาะกับคุณมากกว่า ถ้าหากคุณปราศจากประสบการณ์ในครั้งนี้ หรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะคะ มันอาจจะทำให้คุณนั้นพลาดโอกาสสิ่งที่ดีที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆวันนี้นะคะ ก็ได้ เพราะงั้นขอให้มันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ และนำเอามาปรับประยุกต์ใช้เพื่อให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ